วันนี้เราก็จะไปดูน้ำกันนะคะ สวัสดีค่ะนิชากรตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเขตเลือกตั้งที่สี่นะคะ วันนี้อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ ลงพื้นที่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ มาดูน้ำในลำคลองกันนะคะ ว่าตอนนี้การบริหารจัดการน้ำแล้วก็การทำนาปลูกข้าวในจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอย่างไรบ้าง นี่ก็จะเป็นน้ำนะคะ ที่เป็นลำคลองก็เต็มมากกว่าเมื่อวานนะคะ คลองก็จะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งเพราะว่าประชาชนก็อยู่ฝั่งฝั่งแม่น้ำนะคะ นี่ก็น้ำเต็มนะคะกำลังดีถ้าใครดูอยู่ก็สมควรถึงเวลาที่จะต้องออกมาทำนาปลูกข้าวกันแล้วนะคะ นี่ก็จะพาไปถนนเส้นในนะคะ ก็จะมีคลอง มีน้ำนะคะ สังเกตไหมคะ ก็จะมีน้ำเมื่อวานนี้ที่น้องเอ่อให้ดูคลองนี้นะคะ ก็คืออันนี้ชาวบ้านเขาทำขึ้นมาเองนะคะ ส่วนตัวนะคะ ฝั่งโน้นก็คือเขาเก็บแหล่งน้ำไว้ก็ของเขาเองนะคะ แล้วก็นี่คือการทำนาแบบไร่นาสวนผสมนะคะ น้ำก็ไหลนะคะ แสดงว่าน้ำเหนือกำลังมานะคะ น้ำจังหวัดสุพรรณบุรีคลองนี้ก็จะเป็นคลองมะขามเฒ่าที่มาจากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดเอ่อพื้นที่ต่อจากจังหวัดชัยนาทนะคะ ที่น้ำท่วมกันล่ะคะก็มาจากเอ่อเส้นนี้นะคะ แล้วก็การระบายน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ ก็จะไปลงที่อำเภอสองพี่น้องแล้วก็อำเภอบางปะมาอำเภอสามชุก แล้วก็เข้าไปที่เขื่อนกระเสียวนะคะ เก็บน้ำแล้วก็ที่น้ำท่วมมันก็จะไปท่วมที่ตัวบริเวณที่ราบลุ่มอำเภอสองพี่น้องกับอำเภอบางปะมานะคะ ส่วนอำเภอเดิมบางเนี่ยเรามีแม่น้ำนะคะ แล้วก็มีบึงฉวากนะคะ ที่จะกักเก็บน้ำเป็นห้วยเป็นหนองที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะสามารถระบายน้ำได้ แล้วก็เป็นเขตติดต่อยังไงก็ต้องผันน้ำนะคะ ลงไปตามพื้นที่ที่ต่ำลงไปนะคะ เพื่อที่สังเกตไหมคะว่าพื้นที่เนี้ยมีน้ำขังนะคะ ฝนตกนะคะ เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำก็คือฝนตกต้นไม้เขียวชอุ่มนะคะ นาข้าวนะคะ ก็อันนี้ของฝั่งนี้ก็ทอดรวงหมดแล้วนะคะ นี่ก็จะพาไปดูว่า เออ นาข้าวของคนฝั่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกัน ก็พาไปดูกันนะคะ น้องก็จะพามาดูตอนเดินมาเมื่อกี้ก็เจองูนะคะ นี่ก็จะพาไปดูว่า เออ น้ำเป็นยังไง แล้วก็อันนี้เขามีต้นกล้วย แล้วก็ตอนนี้ข้าวออกรวงแล้วนะคะ พื้นที่คุณจะสังเกตว่าข้าวแต่ละที่นะคะ ที่น้องพาไปดูเนี่ย บางอันก็วางต้นกล้า บางอันก็สองเดือนแล้ว บางเดือนก็สามเดือน บางอันก็สี่เดือนแล้ว อันนี้ก็คงจะเป็นสี่เดือนกว่า เพราะว่าข้าวท้องแล้วนะคะ ออกออกรวงแล้วนะคะ เดี๋ยวลองพื้นที่ไร่นาเขาก็จะมีการปลูกกล้วยนะคะ แล้วนี่ก็จะให้ดูนะว่าข้าวมัน ข้าวมันซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าตรงนี้คือ ข้าวออกมาเป็นรวงแล้วนะคะ ออกมาเป็นรวงแล้วนะคะ เริ่ม เริ่มที่จะ รออีกไม่นานก็จะขายได้แล้วนะคะ ประมาณสามเดือนนะคะ สองสามเดือนไม่เกินฝนตกดีนะคะ อาหารดีนะคะ ก็จะดูจากตรงนี้ได้นะคะว่า ดูจากตรงนี้นะคะว่าน้ำขังนะคะ ตัวข้าวเองกล้วยเองก็มีเครือนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ความชุ่มชื้นนะคะ มีต้นหญ้ามีอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าการผลผลิตของจังหวัดสุพรรณบุรีก็ กำลังจะ สามารถทำผลผลิตได้ดีนะคะ เอ่อ การหว่านข้าวก็น่า ส่วนใหญ่ก็ไร่นาก็จะเต็มนะคะ แล้วนี่ก็น้ำนะคะ น้ำนะคะ สรุปว่าพื้นที่ตรงนี้อำเภอ เอ่อ ตำบล ปากน้ำเนี่ยมีคลองทั้งหมดสองคลอง ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ แล้วก็มีบึงที่ชาวบ้านปลูกทำเป็นโคกหนองนารอบล้อมไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นไร่นาสวนผสมนะคะ มีต้นกล้วย มีข้าว มีปลูกยูคาลิปตัสนะคะ มีกระถิน มีหลายอย่างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไร่นาสวนผสมที่เอาพื้นที่มาทำประโยชน์ ทำประโยชน์ให้กับพื้นที่ได้มากที่สุดนะคะ ก็คือปลูกพริก ปลูกถั่ว ปลูก เอ่อ ผัก ผักบุ้ง นะคะ แล้วก็มีกระถิน มีชะอมนะคะ พวกนี้นี่คือชะอมที่นี่ก็ราคาสิบบาทนะคะ กำเบ้อเร่อเลย เพราะว่า เราก็ปลูกได้เองนะคะ ริมรั้วกระถินนะคะ กระถินริมรั้วของพี่หมูพงเทพกระดลชำนาญนะคะ นี่แหละค่ะคือ น้องมาให้ดูนะคะ การลงพื้นที่ที่ว่าการทำงานก็คือสิ่งที่น้องให้ไปได้ก็คือข้อมูลนะคะ เพราะว่าพรรคของน้องไม่ได้เป็นรัฐบาลน้องจึงต้องรีบเร่งทำข้อมูลเพื่อที่ว่าคนที่อยู่ใน Facebook นี้นะคะ ที่เป็นรัฐบาลอยู่นะคะ จะเป็นปากเป็นเสียง แทนจังหวัด เอ่อ ของน้องพื้นที่เขตแอเรียของน้องนะคะ ว่าอยากจะได้ น้ำเรามีแล้วนะคะ น้องก็กลัวว่าตอนนี้ที่อเม- อเมริกานะคะ ที่ฝรั่งเศสที่เยอรมันน้ำท่วมแล้วก็น้ำแข็งละลาย climate change นะคะ มันจะต้องลงมาที่สุพรรณก็อยากให้ประชาชนเขา เอ่อ พูดง่ายๆว่า ประชาชนเขารีบเก็บเกี่ยวแล้วก็ได้ผลผลิตไปไม่ให้เกิดผลเสียหายนะคะ นี่เราต้องช่วยกันดูแลแล้วก็ไม่ว่าเมืองไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวนะคะ มันก็มีหลายประเทศ นะคะ ที่แชร์กันอยู่ในโลกนี้นะ รู้ข้อมูลก่อนมันก็จะดีกว่านะคะ น้องก็พามาสำรวจพื้นที่ดูน้ำดูบ้านประชาชนกัน ก็จะสังเกตว่ามันเป็น ถนนลูกรังนะคะ ข้างหลังน้องนะคะ เราก็จะจริงๆอยากเจอประชาชนแล้วก็คุยถามเขาหน่อยว่า อ๋อมีข้างหน้านะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขาหน่อยว่า นี่ก็มีนากล้านะคะ ที่กำลังหว่านเป็นต้นกล้าไว้นะ แล้วก็มีคนที่เขากำลังลงมาทำนานะ ก็เรียบร้อยดี อากาศดี วันนี้ฝน ฝนตกนะคะ ปิ่มๆ เดี๋ยวน้องก็อยากพามาดู พื้นที่ที่มันเป็นคันนาหรือว่าถนนจริงๆนะคะ ที่เขาเข้าไป ไร่นาจริงๆ ให้ดูว่าสภาพความเป็นอยู่อำเภอเดิมบางนางบวชเนี่ย มันเป็นยังไง นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น นาที่เขา เตรียม พื้นดินนะคะเป็นต้นกล้านะคะ พื้นที่ ยาวมีห้างนาแล้วก็เดี๋ยวมีชาวบ้านอยู่ข้างหน้านะคะก็ลองไปดูซิว่า จะคุยกับเขาว่าน้ำเป็นยังไงบ้างตอนนี้การทำงานเป็นยังไงบ้างนี่คือถนนที่มันเป็นลูกรังนะคะ ถนนเส้นนี้ไม่ใช่ถนนเส้นเอ่อเส้นใหญ่ของสุพรรณนะคะเป็นถนนด้านในถนนเก่านะคะ มาลองดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง รถเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
มันติดนู่น
อ๋อจอดก่อนสิจอดได้ไหม
โอเคจะไปอ่ะ
อ๋อเก็บผักบุ้งเยอะเลย
จะไปปลาบอกว่า
เมื่อคืนฝนตกเยอะ
นี่
อ่า
ตกที่ไหน
เนี่ยน้ำท่วมเต็มก็เนี่ยแหละเดิมบางเนี่ยแหละหนูอยู่เดิมบาง
ฝั่งกันโน้นนี่
เย ฝั่งตรงนี้แหละตรงเอ่อสะพาน สะพาน
ผ่านข้ามไปโน่นเนี่ย
จ้ะ
อ๋อ
ก็เนี่ยเห็นออกมาดูเออน้ำเต็มเลยยายปลูกข้าวหรือเปล่าจ๊ะ
เนี่ยมันที่ตีเนี่ย
เอ้ยทำไมเขาปลูกข้าวแบบไม่พร้อมกันนะบางอันก็เป็นต้นกล้าบางอันก็เก็บเกี่ยวแล้วน้ำดีไหมยังไงบ้าง
นะ น้ำมันไม่ดี
ทำไมน้ำไม่ดีเห็นฝนตกเยอะ
น้ำมันเพิ่งมาทีหลังเขาไม่ปั๊มมันก็ เขาทำก่อนได้
ถึงได้ทำไม่พร้อมกันคือแต่ละคนจะต้องมี
เออเนี่ยน้ำมันมาทีหลังถึงได้ทำทีหลังเนี้ย
บางอันก็เก็บแล้วเนาะ
มันก็เก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว
เออหนูก็เห็นบางอันก็เก็บเกี่ยวบางอันก็เป็นต้นเล็กๆหนูอยู่ประชาธิปัตย์จ้ะ
เออ
จ้ะเป็นตัวแทนเขต
โอ
ดู้ ก็ดูมีสุขทุกข์ยังไงก็แจ้งพรรคเข้าไปพรรคเขาก็จะไปพูดในสภา ก็เลยตอนนี้ประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้าน
อ๋อ ยังไงนะ
จ้ะ ก็เลย ก็เลย
แล้วลงลงตัวเขายังไง
ยังแล้วจ้ะ <laughs> เป็นยังไงมั่งคิดคิดว่าป้าคิดว่าเป็นยังไงมั่งประชาธิปัตย์เป็นอย่างนี้ คุยได้เนาะไม่เป็นไรหรอก ก็ ปล่อยให้มันเป็นตามกลไกแต่ว่าเราทำมาหากินเนาะ
ปล่อยเขา
เออหนูก็ลงมาดูพื้นที่ว่ากลัวน้ำมันจะท่วม
มัน มันไปอย่างนี้มันก็ต้องอย่างนี้แหละทำงานได้อะ
ใช่ก็อยากให้เลือกหัวหน้าพรรคเร็วๆอ่ะเนาะ
เออ เอออยากจะได้มันโอ้ตาย
เป็นแฟนคลับประชาธิปัตย์หรือเปล่าจ๊ะเนี่ยเคยเลือกประชาธิปัตย์เปล่ารู้จักลุงชวนไหมจ๊ะ
เศรษฐกิจ รู้
นะ
เมื่อก่อน
อภิสิทธิ์เนาะเออ
เมื่อก่อนแฟนเขาโตเขาเขาโตเขาตายไปแล้ว
อืม
เมื่อก่อนนะมันทำอย่างนี้
อืม
เขาตายยังยังเป็นเจ้าทออยู่
อืม ยายซื้อปุ๋ยที่ไหนจ๊ะ
บ้านกูบิเนี่ย
ซื้อแบบไหนบ้านโกวิทนี่เขาจ่ายแบบไหนคือไปเอามาก่อนหรือว่าแล้วค่อยจ่าย
เอามาก่อนได้
เขาขายแพงกว่าร้านปกติไหม
มันก็เจ็ดไปร้อยนะลูกนะ
ไม่มีทางเลือกนะเราไม่มีตังเราก็ต้องเอาไปก่อนนะคะ
มัน อืม
และนี่ก็เป็นความเป็นอยู่ที่แท้จริงของคนในจังหวัดสุพรรณบุรีที่เราต้องไปเอาจากนายทุนก่อนเนาะแต่เขาก็ใจดีนะราคาไม่แพงมากเขาก็ให้ก่อน
อืม โอ้มาก่อนพันสองพันห้ายูเรียโอ้ตายเลย
อืม ยูเรียนี่มันต้องใช้เยอะใช่ไหมจ๊ะ
ยูเรียมันต้องวานยูเรียก่อน
อืมใช้ปุ๋ยเยอะไหมแล้วแล้วแล้วเกี่ยว
เยอะทำงานเยอะก็เยอะ
เกี่ยวข้าวทีนี้เหลือเหลือไหมคราวที่ผ่านมาราคาเป็นยังไงบ้าง
ทำงานน้อยก็น้อย โอ้ถ้า ถ้าเจ็ดพันมันไม่เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้รัฐบาลเพื่อไทยนะ
นี่
น่าจะหมื่นกว่าอยู่ละมั้ง <laughs> ตอนนี้หมื่นพันเออ
ตรงเนี้ยหมื่นพัน ตรงเนี้ย เออ ถ้าข้าวดีๆถ้ามันแดงๆดีๆก็แพงหน่อย ตกสองนะ
อืม อืม
เออ
แล้วข้าวเกวียนหนึ่งไอ้ข้าวไร่หนึ่งได้กี่เกวียนนะจ๊ะถึงเกวียนไหม
ถึงก็แปดสิบถึงก็ร้อยแล้วแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี้เขาเป็นนาหว่านหรือว่านาดำ
นาวานดำก็โอ้โหแพงจัดเลยเอาลูกดำอ่ะ
ดำไม่ไหวแล้วนะ
เขาดีมันเยอะ
ไม่เหลือ ไร่ไร่หนึ่งนี่สมมุติว่าคนทำสักสิบไร่นี่เหลือไหมเหลือเยอะไหม
มันก็ไม่เหลือเท่าไหร่ ไม่เหลือเท่าไหร่ โน่นนี่นั่นจ้างเขาทุกอย่างแกก็หว่านปุ๋ยหว่านข้าว
อืม